ตำแล้วเด้อฝีมือไอ้จอยนะวันนี้มาซิมกันเลยค่ะ
จ้ามาเด้อ นี่
หลายคนก็สีน้ำลายเหยน้ำแล้ว <laughs> แม่นว่านี่
น้ำลายแตกเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนเออ FC ทั้งหลายมื้อนี้น้องนุ่นกะมากับพี่จอย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เราจะมาเอ็ดอย่างน้อนี่ไอ้จอยเป็นคนเอามาก็คือ
ตำมะตอง
มักตองค่ะหรือว่ากระท้อนเนาะมันภาษาไทยเอิ้นกระท้อนแต่บ้านเฮาเอิ้นมักตองนี่อันนี้สวนไอ้จอยเองอีบอกเฮ้อแม่นบ่
แมนอยู่สวนเอื้อย
นี่มื้อนี้ไอ้จอยสิพาน้องนุ่นเอ็ดอีหยังมื้อนี้
ตำกระท้อน
ตำมักตอง
หรือ ตำมักตองนั่นแหละ
<laughs> หรือว่าตำมักตองนั่นแหละค่ะตอนแรกเขาต้องเอ็ดอีหยังก่อนไอ้จอยเลาะมันก่อน
ปอกเปลือกก่อน
เลาะ มักตองเนาะตำมักตอง เว้ามากับน้ำลายเหยแล้วเนาะ <laughs> เป็นแต่แซ่บเวลากินส้ม <laughs> ผู้ใดมากินส้มว่าคอมเมนต์ได้เด้อ ว่ามื้อนี้เราก็มาอยู่โคกกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้เราก็จะมาตำมักตองอยู่โคกหนองนาสีนูนมาซ่าเนาะเนี่ย
มันอยากนอนค่ะอยากตำกินสมให้มันซื่นปาก
แหมค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเต็มตัวเด้อ วันนี้ตำหมากต้องเฮาฝีมือไอ้จอยค่ะ
จ้า
นี่มาเบิ่งกันเลย
ตำตรอง
ใส่มะเผ็ด
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
เป็นโทรศัพท์ก็เป็น โทรศัพท์
ไหนน้ำตาลอยู่ไหน
มีแล้ว
นี่น้ำตาลใส่เยอะๆเพราะว่า
แบบนี้แล้วเห็นยกมือกับไม่ได้
มันต้องมันสมนะ
แม่มันทำงานก่อสร้าง ผัวเลี้ยงลูกก็ถูก
นี่
ผัวยังลูกสามคนเรียนอยู่ หมักน้อยกันยังน้อย
ใส่ปลาร้า
จ้ะอย่างว่านี่ละ
นี่
กินแน่ขายแน่เจ้าของโง่เองก็ยากเขาเป็นมาตั้งแต่เดือน
ใส่น้ำปลาร้าด้วย อ่ะนุ่นชิม
มันก็แต่แม่น
เดี๋ยวได้เลย
ว่าพอปลาร้า
ต้องใส่ปลาร้าอีกสักหน่อยเนาะใส่ปลาแดกอีกค่ะ
และยังเปรี้ยวอยู่
เป็นไปเก่ามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดเอาเขาไม่เฮ็ดไม่เกี่ยว
ยังสมอยู่สมได้เนาะ
ส้มค่ะ
อดเอาเขาอดเอา
เป็นอะไร
เขานะให้เจ้าเห็นบ่เห็นมันใส่ให้
แซ่บละ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ตำแล้วเด้อฝีมือไอ้จอยนะวันนี้มาซิมกันเลยค่ะ
จ้ามาเด้อ นี่
หลายคนก็สีน้ำลายเฮยน้ำแล้ว <laughs> แม่นว่านี่
อืม น้ำลายแตกเลย
แซ่บเลยจ้ะ สืดปากขนาดเลย
หมกตอง แซ่บค่ะมาค่ะมาค่ะมากินน้องกันเด้อเดี๋ยวหนูก็จะกินเพิ่มค่ะเนี่ย
FC น้องนุ่นคือสีน้ำลายไหลแล้วเนาะจ๊ะ แต่ก็แซ่บอีหลี
แม่จังหวะ
ตำเองแซ่บเองเด้อจ้ะเด้อ อยากกินหวานกินส้มส่ำใดเผ็ดส่ำใดก็ เฮ็ดเอา นี่คำใหญ่ๆ
สุดยอดฝีมือไอ้จอย
น้ำลายแตกเลย
<laughs> นี่น้ำลายแตกบอ <laughs> โอเคเลย ฝีมือไอ้จอย
แซ่บ เผ็ดจัดจ้าน
แซ่บค่ะแซ่บ
แล้วบ้านเม็ดกาข้อเลย
<laughs> นี่ไปไหนเนาะผู้ใดเบิ่งนำน้องคืออยากกินน้ำลายคือน้ำลายน้ำน้องนึงก็ไอ้จอยแล้วนี่มาค่ะเดี๋ยวน้องนุ่นกินเพื่อก็ไปจอยเนาะไม่ต้องห่วงค่ะแต่ว่ามื้อนี้น่ะแซ่บจริงค่ะตำมักตองนี่ฝีมือของไอ้จอยเฮาเองค่ะนี่แซ่บเด้อสูตรนี้สูตรนึงค่ะผู้ใด
โอ้แซ่บ
อยากกินหรือว่ามีมักตองก็สามารถไปนำตามกันได้เลยเนาะนี่ ต้องลองค่ะสูตรนี้จังซี่เลยแซ่บนะคะผู้ใดมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
แซ่บ
Subscribe ให้น้องซินกับไอ้จอยน้ำเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเบิ่งว่าน้องนุ่นนี่จะเอ็ดคลิปอีหยังหรือว่ารีวิวอีหยังหรือว่าเอ็ดคลิปหยังกับไอ้จอยนี่ต้องหาติดตามเด้อหรือว่าอยากมีแล้วคำแนะนำอย่างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยในข้างใต้เนาะเดี๋ยวนุ่นจะเข้าไปอ่านแล้วก็ถ้าติดตามค่ะว่าคลิปหน้าจะเอ็ดหยังคลิปนี้ก็ไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก่อนนุ่นจะไปนุ่นก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสบายดี เป็นไงจอย
แซ่บ
<laughs> หมดเลย
เบิ่งหลักฐานเบิ่งสิ
ดูหลักฐานหมดเลย สวดจานเต็มโคก
กินยังกะเมิดเนาะ
<laughs>